ก็สวัสดีนะครับ ผมว่าที่รตี Siripong Srisuwan นะครับ ผู้เข้าร่วมประกวด ไอ ที แอล เอ สองพันสิบเจ็ด นะครับสำหรับนวัตกรรมของผมที่ได้จัดการเรียนการสอนในในโรงเรียนนะครับ ก็คือจะเป็นนวัตกรรมที่ชื่อว่านะครับ การพัฒนาโครงงานวิทยาศาสตร์และก็สิ่งประดิษฐ์โดยอาศัยไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะพามาเยี่ยมชมนะครับ ว่านวัตกรรมของผมเนี่ยมีการใช้งานยังไงบ้างนะครับ ก็ขั้นแรกครับก็คือเราจะเดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูห้องห้องวิจัยนะครับ ที่ชื่อว่าห้องวิจัยอิเล็กทรอนิกส์และก็ไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ ซึ่งบริเวณรอบๆนี้ครับก็เป็นอาคาร shop นะครับของฟิสิกส์นะครับ ซึ่งอาคารนี้ก็จะเป็นแหล่งรวบรวมนะครับ นักเรียน <laughs> ที่กำลังจะบายเหนียกันนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวพาไปเดินดูรอบๆนะครับ อาคารของเรา ทีนี้ครับห้องห้องที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นะครับ ก็คือจะเป็นทางเข้าของห้องวิจัยอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ซึ่งนวัตกรรมที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นการเสริมนะครับให้กับนักเรียนที่ทำโครงงานวิทยาศาสตร์นะครับ และก็สิ่งประดิษฐ์นะครับ ซึ่งในในในงานที่ผมกำลังทำอยู่เนี่ยนะครับ ก็คือจะให้ความรู้กับนักเรียนนะครับ เกี่ยวข้องกับการใช้ไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ แล้วก็นวัตกรรมต่างๆ ซึ่งจากที่ผมสร้างห้องนี้ขึ้นมานะครับ ก็มีจุดประสงค์หลักก็คือว่าอยากจะให้นักเรียนเนี่ยนะครับ มีองค์ความรู้นะครับในการใช้พวกนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีต่างๆนะครับ ซึ่งจากปัญหาที่เราพบนะครับ ก็คือพบว่าเวลานักเรียนเราทำโครงงานวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับ ก็จะพบว่าโครงงานวิทยาศาสตร์ของนักเรียนส่วนใหญ่ก็จะเป็นโครงงานในระดับปกตินะครับ ไม่ไม่สามารถคิดนวัตกรรมที่แปลกใหม่ได้ สาเหตุหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นมาก็คือว่านักเรียนไม่มีองค์ความรู้หรือความรู้ใหม่ๆนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับการประดิษฐ์หรือสิ่งต่างๆครับ เราก็เลยสร้างนะครับให้ความรู้นักเรียนในเรื่องของการใช้ไมโครคอนโทรลเลอร์ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูชิ้นงานของนักเรียนบางชิ้นนะครับ แล้วก็รางวัลต่างๆที่ที่เขาได้รับมานะครับ ก็จะอยู่โฟกัสไปที่ตรงส่วนนี้นะครับ ก็จะมีพวกงานต่างๆนะครับ ซึ่งผ่านการประกวดและก็แข่งขันมาก็หลายรายการครับ ก็เป็นเพราะเราได้ความรู้จากไมโครคอนโทรลเลอร์ครับ สวัสดีครับ